เคครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กันในช่องมิวยอนนะครับ เดี๋ยววันนี้เราก็มาอยู่กันใน การสุ่มนะครับ รหัส All Star เหมือนเดิมเช่นเคยนะครับ ผู้ชมวันนี้เราก็มาอยู่กับร้าน ดี ซี Shop นั่นเองนะ อ่าผู้ชมถ้าคุณผู้ชมชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ กด Subscribe นะครับ แล้วก็กดติดตามด้วยนะครับอ่าแล้วก็เพราะวันนี้นะครับจะมีโค้ดมาแจกนะครับ ในการสุ่มด้วยนะอ่าเดี๋ยวจะเป็นอะไรกันเดี๋ยวไปรับรับชมกันเลยครับ ก็เดี๋ยวนี้นะครับเราก็ จะมาแจกรหัส All Star Tower Defense นะครับแจกโค้ดสำหรับสุ่มรหัส เก้าสิบเก้า บาทนะครับ สุ่มได้เทพเงานะครับ การันตีนะครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับคุณผู้ชมใครที่อยากได้นะครับ ก็สามารถคอมเมนต์กันมาเยอะๆนะครับ แล้วก็ อย่าลืมนะครับไปติดตามแฟนเพจ ดี ซี Shop ด้วยนะครับ ก็คือจะมีการแจกโค้ดด้วยนะครับอ่าถ้าใครชอบนะ เดี๋ยวเราทำการเติมก็เราทำการเติมเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เครดิตนะ ก็เดี๋ยวเราจะพาไปเติมเงินนะครับเราก็เข้ามาที่ทางด้านของการอ่าเติมเงินนะครับ เติมเงินเสร็จแล้วเราก็อ่าใส่โค้ดนะครับ เดี๋ยวพี่จะเอาโค้ดมาให้นะสักครู่โอเคครับคุณผู้ชมเราก็ทำการเอาโค้ดนะครับ มาให้น้องๆเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็สามารถเติมด้วยเครดิตก็ได้นะครับ นี่ใส่ใส่ซองอ่าลิงก์อั่งเปานะครับ แล้วก็เราจะอันนี้นะครับ ถ้าน้องอยากสุ่มฟรีเราจะทำการเติมด้วยโค้ดนะครับ แล้วก็ใส่โค้ดตามพี่เลยนะนี่ครับ อันนี้คือโค้ดที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอน้องๆนะครับ ก็น้องๆสามารถใช้โค้ดได้เลย พี่จะไม่ใช้นะ เพราะว่ามันจะเป็นสิทธิ์ของน้องๆนะ มันจะมีจำกัดนะคุณผู้ชมโค้ดอันนี้ โอเคครับ ก็เดี๋ยวทำการไป All Star เลยนะเออไปที่ All Star เลย แล้วก็ เราจะวันนี้เราจะมาสุ่มนะครับ รหัส เก้าสิบเก้า บาทนะครับ สุ่มเทพเงาได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ เดี๋ยวขออนุญาตหาก่อน เก้าสิบเก้า บาท นี่ไง สุ่ม ไอ ดี เทพเงางูนะครับนะครับ ได้รหัสนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่ ก็เดี๋ยวเราจะทำการสุ่มอันนี้กันนะครับ ไปเลย เดี๋ยวเราจะทำการสุ่มสัก มันได้รหัส ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะก็คือเราจะสุ่มแค่รหัสเดียวนะครับ ก็คือเราจะซื้อมาหนึ่งรหัสใช่ไหม แล้วเราก็จะได้รหัสนี้ ส่วนรหัสนี้เราก็จะเอา ถ้าเราต้องไปติดตามในแฟนเพจนะครับ อ่า โอเคครับ ก็เดี๋ยวแฟนเพจพี่ก็เดี๋ยวเรารอในชุมชนนะ พี่ก็ทำการแจกกันนะครับ ใครเป็นผู้โชคดีก็อย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยนะครับคุณผู้ชม ก็จะทำการสุ่มเลยนะครับ ซื้อเลยหนึ่งครั้งนะครับ นี่เติมไปเลยปั๊บ กำลังซื้อสินค้าแล้วก็รอระบบนะครับตรวจผลนะครับ อ่า โอเค เราก็ทำได้รหัสแล้วนะครับ แล้วก็เอาเราเราก็ไปทักหาแฟนเพจนะครับ แล้วก็เราจะเอารหัสนี้กลับมานะครับ โอเค แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปรีวิวรหัสที่พี่ได้กันเลยนะ หรือว่าพี่สุ่มมานะครับ ไปเลย โอเคครับท่านผู้ชมเราก็เข้ามาอยู่ในรหัสนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็จะเป็นตัวละครที่เราจะได้มาก็จะเป็นตัวละครทั้งหมดหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดตัวนะครับ ก็คือตัวที่ได้เราก็จะเป็นเป็นตัวละครอย่างเช่น Shadow Garden ของตัวละครผู้หญิงด้วยนะครับ อันนี้คือมีโอกาสสุ่มได้นะคุณผู้ชม รหัสก็จะมีประมาณนี้นะครับ ไม่มีอะไรเยอะมากๆครับ เออถ้าถ้าคุณผู้ชมชอบก็อย่าลืมไปสุ่มกันเยอะๆนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ บอกเรามาจากช่องมิวยอนนะครับ ก็จะได้สิทธิพิเศษอาจจะได้ส่วนลดนิดๆหน่อยๆนะครับ ก็คลิปนี้ก็จะมีเพียงเท่านี้ครับ ก็เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย